นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุ มิจฉาจารา เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวระมณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวระมณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโส ทะเย
พรหมาจะโรกาธิปติสหัมปติ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ สุวิ ชาโนภวังโหติ ติณบัดนี้อาตมภาพ จักรับประทานแสดงพระธรรมเทศนา ในสุวิชาโนกถา เพื่อ ว่าด้วยเรื่องความเป็นผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญ เพื่อประคับประคองฉลองศรัทธา ประดับปัญญาบารมีเพิ่มพูนกุศลบุญญาราศี แก่ท่านทั้งหลายผู้มาประชุมพร้อมเพรียงกันณที่นี้ ตามสมควรแก่เวลา ดังพระบาลีที่ ได้ยกขึ้นไว้ ในเบื้องต้นนั้น ว่าสุวิชาโนภวังโหติ ผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญ อาตมาภาพนึกถึง นึกถึงเมื่อสมัย เด็ก ที่โรงเรียน ประถม มีคำขวัญประจำโรงเรียน ว่า สุวิชาโนภวังโหติ เช่นเดียวกัน พร้อมทั้ง อยู่มา ฟังพระ เทศน์บ้าง ศึกษาเล่าเรียนบ้าง ก็ได้ รู้ในเรื่อง ว่า รู้ดี หมายถึง รู้เจ็ดอย่าง เป็นสัตบุรุษเจ็ดอย่าง คำว่าผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญ เป็นคำ แปลเป็นพุทธศาสนสุภาษิตที่อยู่ในหนังสือพุทธศาสนสุภาษิต ซึ่ง แปลโดยสมเด็จ พระ สมสมเด็จพระสังฆราชรูปที่สิบแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรส และมีคำแปล อีก ในสมัยนี้อยู่ใน โซเชียลเน็ตเวิร์ก ว่า ผู้ ผู้รู้ดี ผู้เจริญ อันบุคคลรู้ ง่าย นะเป็นของ ศาสตราจารย์พิเศษจำนงทองประเสริฐ และยังมีในพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบห้า แปลว่า ผู้ ผู้รู้ดี บุคคล ผู้รู้ดีผู้ บุคคลเห็นง่าย อย่างนี้ในพระไตรปิฎก หลายท่านสงสัยว่า ทำไมแปลไม่เหมือนกัน ในสมัย อาตมาภาพเรียนบาลีปริญญาห้าที่วัดปากน้ำภาษีเจริญ พระอาจารย์องค์สอน หลวงพ่อพระมหามนตรีขันติสาโร ได้บอกถึงว่า พระบาลีมีอรรถเป็นร้อย คนรู้น้อยแปลได้อย่างเดียว นะก็จำมาตลอดแล้วก็คิดเห็นว่าอ๋อเป็นธรรมดา ดูอย่างคำว่าภิกษุ ที่ องค์พระสัมมาสัม พุทธเจ้าตรัสเรียกภิกขุ หมายถึงพระภิกษุ ก็ได้ หมายถึง ผู้ขอก็ได้ และหมายถึงญาติโยมที่นั่งอยู่ในณที่นี้ก็ได้ เพราะว่าหมายถึง ญาติโยมก็หมายถึงว่าผู้เห็นภัยในวัฏสงสาร อย่างโยมโยม เข้าวัดถือศีล ทุกท่านฟังธรรมเนี่ย เป็นผู้เห็นภัยในวัฏสงสารคือการเวียนว่ายตายเกิดเป็นทุกข์ นะก็รู้เป็นภิกษุเหมือนกัน นี่คือตัวอย่างที่ว่าพระบาลีมีอรรถเป็นร้อยคนรู้น้อยแปลได้อย่างเดียว ทีนี้มาฟังวันนี้เมื่อตอนฉันเพล พระเดชพระคุณเจ้าคุณพระอาจารย์ พระเดชพระคุณพระ เทพปฏิภาณกวี ได้บอกว่า ให้นึกถึงนัยยะ ของ ของอริยสัจสี่ เป็นต้น เพื่อ ตีความหมาย ถ้าหากว่านึกถึงอริยสัจสี่ แล้วก็ จะเห็นได้ว่า คำว่าสุวิชาโนภวังโหติ ผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญตามที่ได้ยกขึ้นไว้เนี่ย ผู้รู้ดี เป็นเหตุ นะภวังโหติ เป็นผู้เจริญเนี่ยเป็นผล เป็นผล ก็หมายถึง เป็นทุกข์ก็ได้ในทุกอริยสัจ แล้วเป็นเหตุก็คือเป็นสมุทัยเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ เมื่อพิจารณาดังนี้ ความหมายของคำว่าสุวิชาโนแปลว่า ผู้รู้ดีก็จะเปลี่ยนไป คำว่าสุวิชาโนก็จะหมายถึงเป็นเหตุให้เป็นผู้เจริญ เหตุของผู้เจริญคืออะไร เหตุของผู้เจริญคือ วุฒิ ค้นดูในหนังสือ ประมวล ศัพท์ ประมวลธรรมของ สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ ปอประยุตโต จะเจอว่าวุฒิความเจริญเจริญ ความเจริญสี่ คืออะไรบ้าง หนึ่งคบสัตบุรุษ สองฟังธรรมของสัตบุรุษ สาม โยนิโสมนสิการ คือทำไว้ในใจ เอาคำของสัตบุรุษ ทำไว้ในใจ และก็สี่ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม สี่ข้อ มีตัวอย่าง ตัวอย่างที่ใช้ธรรมะสี่ข้อนี้แล้วก็จะประสบความสำเร็จ ตัวอย่างคือ เราเป็นที่รู้จักกันดี เป็นข่าวเป็นโซเชียล เป็นที่รู้กันโดยทั่วไป เมื่อพระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ทรงสิ้นพระชน สวรรคตใหม่ๆนะพระเจ้าแผ่นดิน ภูฏานหรือเรียกกันภูฐาน ทั่วประเทศไว้อะไร แล้วก็ ยก ยกพระองค์เป็นตัวอย่างเป็นครู แล้วก็ยังมีท่านอื่นอีกมีข่าว อีกทางโซเชียล ประธานาธิบดี ของรัสเซียก็ยกย่องนำเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ ก็ประสบความสำเร็จประเทศชาติ โดนบอยคอตก็ สามารถรอดได้ ดังนี้เป็นตัวอย่าง แล้วยังมีตัวอย่างอื่นอีกมากมายแต่เวลานี้หมด ก็ขอ สรุปรวมความว่า พระบาลีมีอรรถเป็นร้อย คนรู้น้อยแปลได้อย่างเดียว และ ผู้รู้ที่เคยเข้าใจกันใน อดีต นะ ก็ถูกต้อง เพราะว่า พระบาลี มีอรรถเป็นร้อย แต่ที่เพิ่มเติมคือวันนี้ได้ พิจารณาถึงว่า เป็นเหตุ เป็นผล ก็จะหมายถึงสุวิชาโนเป็นเหตุให้เจริญเหตุให้เจริญก็คือวุฒิสี่ตามตัวอย่างแล้วก็ผู้ที่ประสบความสำเร็จก็คือ ทำตามคำของสัตบุรุษ มีตัวอย่างก็คือ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ผู้ที่ทำตามโดยใช้เศรษฐกิจพอเพียงเป็นต้นก็เจริญรุ่งเรือง ตาม ดังที่ ได้แสดงมา เทศนาปริโยสานีในการเป็นที่สุดแห่งพระธรรมเทศนา สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ ขอเดชะ คุณพระพุทธรัตน์กำจัดทุกข์ เจริญสุขสิริศักดิ์มีหลักฐาน ขอเดชะคุณพระธรรมรัตน์กำจัดพาล ให้ไพศาลผุดผ่องพ้นผองภัย ขอเดชะคุณพระสังฆรัตน์ กำจัดโรค ให้เสื่อมโศก สืบชน จนเกินไข ขอเดชะคุณพระไตรรัตน์ดังฉัตรชัย เจริญวัยเจริญศรี ทวีสุขทุกประการ เทศนาบรรหาร ขอสมมติใน เทศนาบรรหารในเรื่องสุวิชาโนกถา แสดงมาพอสมสมัยได้เวลาขอสมมติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้
สาธุ น่าฟังน่าฟังนะ
ยะถาวาริวะหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหังคิปเมวะสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโท ปนะระโสยะถา มณิโชติระโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนสีลิสะ นิจจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวันโน สุขังภะลัง